เควิน ดีรมรัมย์สลัดเจ็บผ่านความฟิตลงเล่นให้การท่าเรือพาทีมเสมอ PERSIB Bandung สองต่อ สอง ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในศึก ACL ทู อย่างแน่นอนแล้วนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเหมือนกับดราม่าเป็นการแซะเป็นการแซวในโลกโซเชียลมาเยอะเหมือนกัน เพราะเควินเพิ่งจะถอนตัวจากทีมชาติไทยจาก สอง เกมที่ผ่านมาที่เราเล่นกับเลบานอนแล้วก็สปลาวไป จริงๆย้อนไปเมื่อช่วงต้นเดือนนะครับก็มีการประกาศรายชื่อเตะทีมชาติไทยที่จะลุยศึกอุ่นเครื่อง สอง เกมที่เจอเลบานอนกับลาวนะครับแข่งขันกันที่มธรรมศาสตร์รังสิตซึ่งเควินก็ถอนตัวออกไปจากทีมชาติไทย รายงานก็บอกว่ามีอาการบาดเจ็บข้อเท้า แต่สุดท้ายเนี่ยพอจบในช่วงทีมชาติไปเนี่ยเขากลับมาเล่นให้การท่าเรือ สาม เกมเลยนะครับก็ไล่เรียงจาก เอฟ เอ คัพที่แพ้ บี จี ปทุม หนึ่งต่อสองเนี่ยย้อนไป ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาลงเล่นในครึ่งหลังเราทำหนึ่งแอสซิสต์ได้ด้วยให้ลอสนาดูมูย่าหม่งนะฮะลงเล่นเจออุทัยธานี ห้าสิบเอ็ด นาที พาทีมเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง และล่าสุดกับการลงเล่น ห้าสิบเก้า นาที พาทีมเสมอ PERSIB Bandung สองสอง ในศึก ACL ทู จริงๆ เควินเนี่ยเขายังคงบาดเจ็บข้อเท้ามาตลอดนะฮะ คือข้อเท้าเขาก็ บวมนะเขาก็พยายามจะล็อกข้อเท้าคล้ายๆเหมือนเฝือกเลย ฉีดยาแล้วก็เจาะน้ำออกเพื่อลงเล่นนะครับ ร่างกายเขาอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ยังคงฝืนลงเล่นได้ แต่ปัญหาที่ท่าเรือก็ส่งทางเควินลงตลอดเนี่ย คือท่าเรือขาดเควินไม่ได้นะครับ เพราะเควินลงเล่นแบ็กซ้ายเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็สร้างความแตกต่างได้มากสำหรับผมนะ ถ้าไม่นับธีราทรบุญมาทันนะครับ ตอนนี้เขาคือแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งไทยลีก ผมว่าถ้าร่างกายเขาไม่ใช่แบบเนี้ยในยุโรปเขาไปเล่นได้แน่ คงไม่มาไทยลีกหรอก ซึ่งแฟนบอลก็คอมเมนต์กันนะครับ ถ้าสโมสรเนี่ยยังส่งเควินแบบนี้ต่อไป มันอาจส่งผลกับทีมชาติไทยจริง ๆ ก็ได้ในระยะยาว โอเค คือมันมีคนมาเล่นต่อจากธีราทรได้แหละ แต่คุณภาพเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใกล้เคียงเท่าเควินที่จะลงเล่นนะครับแต่ที่ผมไปคุยกับเดอะตุ๊กปีพงษ์ผิวอ่อนมาล่าสุดนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะเขาก็คิดว่าเควินยังคงอยากจะเล่นให้กับทีมชาติไทยต่อไป ส่วนภาพรวมเกมนี้การท่าเรือผมว่าโชคร้ายที่เสียสองประตู มันมาจากจังหวะที่มันอาจจะไม่น่าเกิดขึ้นทั้งหมด ทั้งการเสียจุดโทษที่อาร์สนาวีไปทำฟาวล์ซึ่งปกติอาร์สนาวีเล่นดีมากๆ หรือว่าสุเมธีโคโพที่รับบอลหลุดเนี่ยจนทำให้โดนยิงประตูช็อตนั้นเองก็จริงๆก็ไม่น่าจะรับพลาดเหมือนกันส่วนเกมรุกผมว่าที่มันดูจะลงตัวขึ้นมันดีขึ้นดูมิยาฟอร์มดีเนี่ยคือผมว่าส่วนหนึ่งนะการปล่อยโมต้าไปอ่ะมันทำให้โค้ชอ้นยิ่งทำงานได้ง่ายขึ้น คือในแง่ของการตัดสินใจส่งผู้เล่นลงสนามตำแหน่งเกมรุกเนี่ยเพราะที่ผ่านมามันมีนักเตะต่างชาติหลายคนมีแนวรุกหลายคน ต่างชาติอ่ะโอ้โหมีสามคนแล้วฟิลิเป้อามาริมวิเลนโมต้าแล้วก็โรซานาดูบูยาไหนจะมีเจ้าต้นเทียศักดิ์เผยพิมายแล้วก็มีพวกโตริมเส้นทั้งประกรณ์เปรมพักปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์บดินทร์ผาลา หลายคนก็สามารถลงเล่นได้ คือบางทีพอตัวเลือกเยอะมากๆนะ มันทำให้การตัดสินใจส่งผู้เล่นเนี่ยมันลำบาก มันก็บางทีตัดสินใจทำให้มันเกิดความผิดพลาดเหมือนกัน ส่วนทีมอื่นจากไทยที่เข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับ ใน ACL ทู ก็จะมี True Bangkok ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้ว แม้ว่าจะแพ้ทาง Tampines Rover แต่ก็ยังดีพอในการจะเข้ารอบ ส่วนเมืองทองที่พลิกมาชนะสลังงอได้เนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันต่อในนัดสุดท้าย เดี๋ยวไปเจอของแข็งจากเกาหลีชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ ที่พวกเขาเข้ารอบไปแล้ว คือถ้าเมืองทองชนะเนี่ยเข้ารอบเลย แต่ถ้าเสมอเนี่ยต้องลุ้นให้เซลงอไม่ชนะเซบูเท่านั้น ซึ่งโอ้โอกาสเข้ารอบบอกเลยมันก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับ คิดยังไงครับกับอนาคตของเควิน ดีรมรัมย์ คือกับสโมสรเนี่ยเขาอนาคตสดใสแน่นอน ยังอยู่กับทีมอีกยาวๆแน่นอน แต่กับทีมชาติไทยล่ะ การถอนตัวไป แปด ครั้ง ครั้งที่ เก้า เนี่ยในการจะถอนตัวมันจะเกิดขึ้นไหม แล้วมีโอกาสแค่ไหนกับการที่อิชิจะเรียกมาติดทีมไปลุยศึกในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเดือนมีนาคมปีหน้าฮะ ลองคอมเมนต์กันดูหน่อยในคลิปนี้ครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ